สวัสดีครับ กระผม ชื่อเด็กชายก้องกิดากรปั้นเจริญ นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่2โรงเรียนสนกแก้ววิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว วันนี้กระผมจะมาเล่าเรื่องตำนานหลวงพ่อขาว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์วัดนครธรรม ชายแดนเบื้องบุรพา ป่างามน้ำตกสวย มากด้วยรอยอารยธรรมโบราณ ย่านการค้าไทยเขมร จังหวัดสระแก้วเป็นจังหวัดที่แยกออกมาจากจังหวัดปราจีนบุรี ตั้งอยู่ติดชายแดนประเทศด้านตะวันออก มีทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ เช่น อุทยานแห่งชาติปางสีดา และอุทยานแห่งชาติตาพระยา นอกจากนี้สระแก้วยังมีประติมากรรมทางธรรมชาติอย่างละลุที่มีลักษณะแปลกตา และมีสุดชายแดนอำเภออรัญญประเทศ เป็นประตูบานใหญ่ที่เปิดสู่อาณาจักรกัมพูชา มีแหล่งโบราณสถานและแหล่งโบราณวัตถุหลายแห่ง และที่จะมากล่าวถึงในวันนี้ ด้วยตัวกระผมเป็นชาวอำเภอวัฒนานคร จึงอยากจะมาเล่าถึงตำนานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในอำเภอวัฒนานคร นั่นก็คือ พระพุทธศากยมุนีศรีบุรพา หรือหลวงพ่อขาว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์วัดนครธรรม อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้ว พระพุทธศากยมุนีศรีบุรพา หลวงพ่อขาว หรือหลวงพ่อปูนปั้น เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย พระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองชาวอำเภอวัฒนานครมาเป็นเวลาช้านาน ตั้งแต่รัชสมัยรัชกาลที่3ในแต่ละหมู่บ้านไม่ว่าจะเป็นบ้านพร้าว บ้านสะลบ บ้านเมือง และบ้านจิก ซึ่งมีจิตศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้สร้างวัด สร้างพระพุทธรูป และได้สร้างศาลหลักเมืองขึ้น เพื่อเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจมาตั้งแต่อดีต ด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา ชาวบ้านได้ร่วมกันสร้างพระพุทธรูปขนาดใหญ่ด้วยปูนขาว ซึ่งเป็นดินจากหนองดินจี่ตามภูมิปัญญาท้องถิ่น โดยมีพระภิกษุชาวเวียงจันทร์เป็นประธานในการก่อสร้างพระพุทธรูปปางมารวิชัย ชาวบ้านได้นำเอาอัญมณีของมีค่า เช่น เพชร ทองคำ เงิน นำมาบูชา และบรรจุไว้ที่ท้องของพระพุทธรูป เมื่อก่อสร้างแล้วเสร็จ จึงได้อัญเชิญมาประดิษฐาน เป็นพระประธานในอุโบสถ ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อปูน ครั้งต่อมา เมืองเวียงจันทร์ได้สงบจากศึกสงคราม พระภิกษุและชาวบ้านได้อพยพกลับไปเมืองเวียงจันทร์ประเทศลาว คงเหลือแต่ชาวบ้านบางกลุ่มที่ไม่กลับไป และได้ตั้งถิ่นฐานทำมาหากินอยู่ที่บ้านพร้าว บ้านสาลบ บ้านเมือง และบ้านจิกสืบมา กาลเวลาล่วงเลยมานาน วัดและสิ่งก่อสร้างในวัดบ้านจิกและวัดบ้านพร้าว ซึ่งไม่มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่ และไม่ได้รับการปฏิสังขรณ์จึงทรุดโทรมรกร้างว่างเปล่า ไม่หลงเหลือสิ่งก่อสร้างใดๆ มีเพียงแต่หลวงพ่อขาว หรือหลวงพ่อปูนที่ตั้งตระหง่านท่ามกลางป่ารก มีผู้คนที่มีความโลภได้ขโมยเจาะท้องหลวงพ่อขาว โดยได้นำเอาของมีค่าไปเป็นจำนวนมาก ต่อมาชาวบ้านสาลบได้บูรณะวัดสาลบขึ้น ในปีพุทธศักราช 2430 ได้สร้างอุโบสถ แต่ไม่มีพระประธานในอุโบสถ เจ้าอาวาสมาในขณะนั้น จึงได้อัญเชิญหลวงพ่อขาวจากวัดร้างบ้านจิก โดยใช้ล้อเลื่อนและเชือกมะนิลาในการให้ชาวบ้านลากจูง ปรากฏว่าขณะที่อัญเชิญมานั้น ได้เกิดเหตุการณ์น่าอัศจรรย์เกิดขึ้น พระภิกษุและชาวบ้าน ได้เห็นน้ำพระเนตรของหลวงพ่อขาวไหลออกมาจนเห็นได้เด่นชัด และมีฝนตกลงมาอย่างหนัก โดยที่ไม่มีเมฆฝนตั้งเข้ามาก่อน ชาวบ้านเชื่อว่านี่เป็นนิมิตหมายที่ดี ที่พระพุทธรูปองค์นี้จะนำความผาสุกร่มเย็นมาสู่ชุมชนของตน ในปีพุทธศักราช 2506 วัดสาลบได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นวัดนครธรรม ได้สร้างอุโบสถหลังใหม่ขึ้น เพื่อสะดวกในการประกอบศาสนกิจต่างๆ ได้จำลองพระประธานมาจากพระประธานในอุโบสถวัดไร่ขิง ส่วนอุโบสถหลังเดิมเรียกว่า วิหารหลวงพ่อขาว เป็นที่ประดิษฐานหลวงพ่อขาว พระบรมสารีริกธาตุรอยพระพุทธบาทจำลอง หลวงพ่อขาวจำลอง เพื่อให้ประชาชนได้สักการะบูชา เพื่อความเป็นสิริมงคล สร้างขวัญกำลังใจ ให้ชาวอำเภอวัฒนานครสืบไป ดังคำขวัญ ปราสาทห้วยพระใหญ่ น้ำเย็นใสเขื่อนพระปงสักการะองค์นเรศวรเจ้า ไหว้หลวงพ่อขาวประจำปี แทนไมตรีด้วยข้าวหลาม พันไม้งามเฉลิมพระเกียรติ และนี่คือตำนานหลวงพ่อขาว พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์วัดนครธรรม ขอบคุณครับ